ครับเพื่อนๆคนรักปลากัดทุกท่าน ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ วันนี้ วันพุธที่ 8 28 เดือน6/66 นะครับณลานเล่เจเจมอนะครับ ทุกวันพุธจะมีขายปลากัดวันนี้โดนต่างชาติเหมาหมดอีกแล้วนะครับ ปลากัดลุงของลุงบุญและเพื่อนแบ็กสตาร์เตต้านะครับและเพื่อนหลาย ๆ ท่านในตลาดปลานี่โดนเหมาต่างชาติเหมาหมด เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ องค์การปลาบัดทำปลาสวยออกมาตลาดต้อนรับนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจนะครับว่าอาชีพนี้มันสามารถไปต่อได้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆที่มาติดตามชม ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่โอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลุงบุญนะครับที่ทำคลิปมาให้ เราจะเดินหน้ากันต่อนะครับทำคลิปเก็บไว้เป็นตำนานนะครับ ว่าเราทำอะไรได้มั่งหนึ่งสมองสองมือหนึ่งหัวใจที่แบ่งปันเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ พี่โอมังกรทรนงครับ สวัสดีครับ
วันนี้ลูกค้ามาเหมาไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับ ร้านที่จงจิตนะครับ หมดละของลุงบูนก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะเหมาเหมือนกัน นี่ช่วยกันแพ็คฮะเหมาหมด พุธนี้ไม่มีปลาเหลือกันแล้วนะ วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ใครที่ดูอยู่นะครับฝากปลาประกวดกับลุงบูนให้รีบมาหน่อยนะครับ เพราะว่าปลามันหมดแล้ว เดี๋ยวลุงบูนจะกลับแล้วนะครับ รออยู่ที่สวนนะฮะนี่หมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วฮะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะฮะนี่ครับ